ข่าวดังก้อง ปัญหาชายแดน ไทย กัมพูชา กำลังเคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศได้เดินทางไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อเข้าร่วมการประชุมสำคัญในลักษณะการเจรจาทำงาน Working Visit ตามคำเชิญจากนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจาก 4 ฝ่ายประกอบด้วยมาเลเซียสหรัฐอเมริกาไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นการต่อยอดจากการประชุมที่เคยจัดขึ้นในนครนิวยอร์กเมื่อวันที่ 26 กันยายนและในมาเลเซียเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาน่า สนใจคือฝ่ายกัมพูชายังคงมีนายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาเป็นตัวแทนในการประชุมครั้งนี้ ในการประชุมครั้งล่าสุดนี้ฝ่ายไทยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในด้านที่เป็นรูปธรรมเช่นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนการร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและการร่วมมือในการบริหารจัดการบริเวณพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นจุดที่สำคัญและอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในอนาคตแต่ที่น่าสนใจคือทำไมฝ่ายกัมพูชาถึงยังคงส่งตัวแทนที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีมาประชุมอยู่เสมอคำถามนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอภิปรายที่น่าสนใจและคุณคิดยังไงกับจุดนี้มา พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ